เจียงต้องให้น้ำแบบอันนั้นน้ำลายฟงออกมันจึงไปถึง กันน้ำลายบ่ฟงแล้วแปลว่าเจ้าพวกน้องบ่บ่ถึง
เด้อข้าว
ข้าว
ข้าว
เป็นกับข้าวหอมบ่
หมูอาหารสุก
ไอ้บ่าวสาวน้อย อันยังเคยแกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้สดเด้อ
มาสิเอาไปเลย
ครับ อ่านี่
คือบ่เขาเจ้าจะเข้าห้องน้ำเขาไปเข้าอยู่ไสวะ
เข้าน้ำนี่แหละ
นำกระทรวงนี่เนาะ
เออ
ถนนหยังนี่
ตัวนี้ ตัวนี้เขาเอิ้นถนนล้านช้าง
ล้านสร้างติ
ถนนลาดช้างเนาะ
สาย
อืมจริง
อ้าวสบายดีสุมาลีเราจะไปไส
สบายด
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอฟ ซี เด้อมื้อนี้เราสิไปไสสาวดำ
ไปตลาดเช้า
เรามีไปตลาดเช้าก่อนอื่นเราสิไปเบิ่งอันน่ะไปไชน่าทาวน์เนาะเราสิไปซังเจี้ยง
ไปตลาดเช้าก่อน
เมืองจีนเด้อพี่น้องเราสิพาไปเบิ่งเมืองจีนไชน่าทาวน์อยู่เวียงจันทน์
อืม
เอาลักษณะ
มาติดตามไปเลยทางหน้าเป็นประตูไซ
อ๋อเขาสิไปไชน่าทาวน์ก่อน
นี่ตลาดเช้าก็อยู่เบื้องขวามือนี่
ดอกไฟดอกฟืนอยู่แต่บ่เห็น
ตลาดเช้าภาษาอังกฤษเฮาเฮาภาษาอังกฤษเฮาว่า
ดอกบัวนี่นะ
Morning Market นั่นนะทางหน้านี่เป็นประตูไสเด้อมื้อหน้าสิพามา
นั่ง
ย่างเลาะเบิ่งประตูไส
คือว่าบักโดนๆเดี๋ยวนี้ได้หาคนที่สิบโมง
เพราะมันมันหยังมันแดด
เดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงยังสิบโมงห้าสิบสอง
แม่น มันแดดไวแล้ว เราคิดว่ามันยังสิบสองโมงบ้าน แต่มันบ่แม่นโมงมันยังบ่ไปเทื่อมันบ่สิบสองโมงตะเว็นมันขึ้นไวโพด
ถนนถนนอ่า popular เลยมาเส้นนี้
เส้นหลัก
เส้นหลัก
อ่าเส้นหลักไผมาไผไปมาไผไปมามาเมืองอันน่ะเวียงจันทน์น่ะต้องผ่านต้องได้เห็นประตูไส
ผู้ใดมาเวียงจันทน์แล้วบ่เห็นประตูไซกับธาตุหลวง
มาบ่ฮอดอันน่ะบ่เห็นประตูชัยก็ว่ามาบ่ฮอด
อ่า
เออแม่นมาบ่ฮอด คือไปกรุงเทพบ่เห็นพระราชวังกับหอพระแก้วแม่นบ่ฮอดกรุงเทพ
แม่น
แม่นนะ
แม่น
หอพระแก้วใกล้ๆหั้นนะ
อยู่กรุงเทพอะ อยู่ใกล้แหละ
ใกล้เดินๆ
อันนี้ถนนเส้นหยัง
อืมบ่รู้คือกันนี่ก็ยัง่บ่เคยไป
เอ อ อันนี้เอิ้น เอิ้น อันเส้นศรีสวาท
โอเค
โอ้ถนนศรีสวัสดิ์ทางไปโรงเรียนศรีสวัสดิ์
เส้น เออ เพราะว่าเราจะได้เว้าให้ผู้อ่าท่านผู้ชมเบิ่งโอ้ถนนใดน้อนี่นะก็จะนึกภาพออก
โดย
เพราะว่ามันบ้านคือกันเด้ไปฮอมได้ก็ได้
มัธ ยมศรีสวัสดิ์บ่รู้จักว่ายังคือเก่าบ่
เอ่อ เดี๋ยวนี้เขาต้องเปลี่ยนชื่อแล้วบ่
แม่นหวะ
โดย มันอยู่ใกล้วัดนี่
มัน เออๆมันเป็นทางตันก็มันมันใสแล้วมันย่างเข้าไปต่อมันแม่นมัธยมศรีสวัสดิ์
เดี๋ยวนี้มันเป็นฮ่อมซอดกันเบิดแล้วบ่
โอ้
แตะกี้มันมีร้านอันร้านอ่ามันมีตลาดขายเครื่อง
โดย
ขายอาหารบ่
อืม
อาหาร
อยู่เบื้องขวามือนี่
แม่น เดี๋ยวนี้เขาเจ้าย้ายเข้าไปอยู่อั่น
เด็กกอก
ทางหลัง
อันนี้เป็นแถวพวกสามสาโอลิมปิก
แม่น
โดย
เดินสตัน
เดินสตั๊ด
เออสตาร์ทเออ
เดินสตาร์ท
เดะ
อยู่ไสอยู่
โอลิมปิก
เดินสตั๊ดเดะ
ไสอยู่
เอ้าพวกแคนาดา
ซ้ายมือนี่
อยู่เบื้องซ้ายมือนี่หวะ
พากันมาเตะบาลนี่เด้
โอ
โดยแม่
พวก
้นี่ว่าเดินสตาร์ท
นโอ้ เดินสตั๊ด
เตะบาลอยู่โอลิมปิก
โอ้นี่เด้อ
มาแต่แคนาดา
อดีต
สนามกีฬาแห่ง
สนาม
สนาม
ชาติ
กีฬา
กีฬาแห่งชาติแต่กี้มันงาม
ชื่อเสียงดังแท้ๆเด้อตลาดอะหยังเดินสตาร์ทเพิ่น
เดินสตั๊ด
สตาดโอลิมปิก
อันนี้แม่นโรงเรียน อันน่ะ ตัวนี้แม่นโรงเรียนเทควันโด อันนี้
โอ้
โรงเรียนเทควันโด แล้วตัวนี้แม่นโรงเรียน
อืม
โรงเรียนอนุ
เออ
โรงเรียนเจ้าอนุ
โรงเรียนเจ้าอนุ
แตะ กี้มันโรงเรียนนาฏศิลป์อะน่ะแม่น
นี่นี่อยู่ข้างหน้าโรงเรียนนาฏศิลป์
แม่นหวะ เออแม่น
โดย
ยังอยู่หม้องเก่า
แล้วแม่นแล้วอยู่นี่โอเค
โรงเรียนอันน่ะวิจิตรกรรมเนาะ
เออเออพวกกันน่ะพวกเรียนนั่นน่ะแม่นก็
วิจิตรศิลป์
เรียนปั้นเรียนขวัญ
เออเออแม่นละ
ไสนี่วะ
ทางหน้า
อยู่ซ้ายมือ
อ๋อทางหน้าตอนนี้
เอ๊ะข้อยน่ะอายุสิบสี่ปีก็ยังจื่อ
แหมบ่สุก บ่สุกยังสิได้
สี่สิบปีแล้วโอ้ยังดีเลยนี่
มารำลึกความหลังเนาะ
เออ
ดีเด้อดีเด้อบ่าวสุขสี่สิบปีแล้วครั้งแรกที่กลับ
พยายาม
ปี
มาเยี่ยมบ้านอ่า
เออแม่น สี่สิบปี
พยา
มาลาวครั้งแรก
พยายามว่าสิลืมสิเลยลืมไปหมดแล้วจะมาเริ่มต้นใหม่แต่ว่ามันอดหวนคืน
คิดถึงคิดถึงอดีตเด้เนาะคันมาแถวนี้
เออ เออ
คิดถึงอดีต
เออ
โอ้ผู้สาวคือสิหลายเว้ยรุ่นนั้นเนาะ
อดีตตอนเป็นผู้บ่าวน้อยว่าซั่นซะ
เออ
แน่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 เธอบอกว่าความเก่าเขาหลัง
บ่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 แม่น
<laughs> อดีตผู้บ่าวน้อยว่าซั่นซะ
อดีตผู้บ่าวน้อยเขาก็จะฮู้คือกัน
เออ
อดีตผู้บ่าวน้อยอยู่อยู่ลาวนะ
เออ
อืมเนี่ย
แต่กี้มากับนางแหล่แถวนี้ไปตลาดเอ้อมีตลาดหนองด้วงเด้เนาะ
เออเลี้ยว
เขาปิดแล้ววะนั่นล่ะตลาดหนองด้วง
โดย เอ่อยัง ยังเปิดอยู่
ยังบ่ฮอดเทื่อ
ยังบ่ทันฮอด โดย
บ่ยังบ่ปลอดเออมันเปิด
ตลาดหนองด้วงเดี๋ยวนี้เป็นตลาดแลงแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวนี้กลายเป็นตลาดแล้ว
แต่กี้ก็เป็นเป็นตลาดแลง
แม่น
เอื้อยยายพรก็เฮ็ดอยู่หั่นนะเอื้อยจอนนะขายเครื่องตลาดหนองด้วง
คือกัน เออ
ตลาดเดียวกับป้าผงอะอยู่ใกล้กันกับป้าผง
เพราะตัวนี้
เดี๋ยวนี้เราหนีมาอยู่อเมริกาแล้วเด้เอื้อยจอน
ตัวนี้มันใกล้กับโรงเรียนอุดม
อืม
อืม
ก็ว่าสิเจอ
อันอันส่งอาหารได้รถรถอันนี้
แม่น แต่
เออ
รถจากคันนี้
ตัวนี้
รถอันนั้นรถส่งอาหาร
โดย สีส้มนี่เขาเอิ้น
รถแก๊ป
อีเก็ต
โอ้ E เจ็ด
อี เจ็ด
อีเก็ตโดย
เจ็ด
โอ้ E G E T S
โดย
บ้านเราเอิ้นอิหยัง
บ้านเราสิมี บ้านเราสิมี
ฮะ
รถส่งอาหารเขาเอิ้นหยัง
อีเก็ต อ่า foodpanda
หรือว่าสิ
อ๋อบ่มีอีกหมู่หนึ่ง
อ๋อ
เป็นหยัง
อีกโบหนึ่งมีหยัง
Uber บ่
เอฟเออ
เออจุบเอออยู่
อยู่ลาวเขามี Uber บ่
บ่มี
ยังเทื่อเนาะ
บ่มี
มีแต่รถ อี เจ็ด แบบนี้แล้วว่องไวดี
อีเก็ตแล้วก็ Food Foodpanda
รถแก๊ป แพนด้า
Grab หั้นแม่นอยู่ไทย
บ่สู้ อีเก็ตบ่สู้อีโอบบ้านเรา
เออ
เก่งซื้ออีโออี
บ่สู้อีโอบบ้านเรา
โอ้ รถถีบพุ่นใดเราส่ง
เออ
สาวอบนะเราเอาอาหารมาส่งสาวดำเคยเห็นเราอยู่ตัว
ไป
โอ้ยน้องสาวอันน่ะสาวลีสาวอบนะ
อืออือ
ตอนเฮ็ดเฮ็ดบุญเรือน
พอเราพอเราเป็นเสี่ยวกับพ่อตู้เฮาน่ะตู้ดวงปีน่ะ
เออนางอันนั้นนะนางไลอะนะ
บ่
กะนางไหนตัวพอเราเป็นเชียวกับประตูนะ
คือสิแม่นติเบาะสิเท
ลูกพนวลนะ
บ่คนละคนตู้ดวงปีนะเสี่ยวพ่อตู้น่ะ
เรื่องปี
โอ้ ปิดทาง
ผิดทาง
ไปบ่ได้ Center Point โอ้ แถวนี้สีหอมแม่นบ่เนี่ย
แม่นล่ะ สีหอม
อ๋อเราเห็นรูปป้ายว่า Center Point
มื้อหน้าสิพามาย่างตลาดกลาง
โดย
ยามแลง
คืน
เอออยาก
ตลาดกลางคืนมากินแถวนี้เด้อ แถวสีหอม
อยู่ใส่ตลาดกลางคืน
น้อยนะ
บ่เขาเจ้าปิดทางมากินสีหอ
เออมันทางไปตรงนั้นเมื่อกี้เนาะ
เออ
โดย
อย่างนี้สเต็ปเดียว
อยู่ลาวก็มีตึก ตึกสูงหลายเลยเด้อเดี๋ยวนี้
เข้าไปในเลย
ตัวนี้อพาร์ตเมนต์อ่าเฮ็ดใหม่ตัวนี้
ครับ ข้างหน้า
แม่น Holiday
Holiday Inn
เราเลยดี
Inn
คืนนี้เป็นร้อยปลายพุ่นเด้อนี่
โดย
ร้อยปลายเด้อ ดอลลาร์เด้อ บ่แม่นร้อยกีบเด้
ตัว Crowne Plaza ก็ร้อยอัป
โอ้อัดหมดเส้นนี้ก็อัดหาหาเอารถจักรจอดตันไว้เอาเนาะ
เส้นทางผู้นำเที่ยวอั่นโฮเทลเด้
อือฮึ
อ๋อ
รถแท็กซี่ก็งามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ แท็กซี่ VinFast น่ะเออเล
สายด่วนนี่นะ
อ๋อ
รถประธานจัว
เออ
เออ รถนี่หายาก
โอ้ Holiday Inn ลาว
เด้ อ
<laughs> มันแบบติดตรงนั้น
โอ้ Crowne Plaza
เป็นรถจักรประดันเป็นอันนั้นนั่นตัวนี่ก็งามเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเอารถจักรเขาจะมาซ่อมแปลงมันเป็นรถสองคนนั่งทางในมาเป็นเขารถอะ
อันนี้เราจะไปบ้านหนองด้วง
เราทางไปบ้านหนองด้วง
แม่นสบายดีไทหนองด้วงเด้อ
เออแม่นแล้วตลาดตัวนี้ทางขึ้นไปหนอง
Crowne Plaza อยู่ทางเมืองขวา
โอ้นี่เด้เขาเจ้ามาประชุมอยู่นี่เด้คราวพลาซ่า
อื ม
เออ
มันไปน้องขับรถเข้าไป
<laughs> นักเลงขนาด
แบบนักเลง
นั่นนะ
เฮ็ดขึงขังอะ
เฒ่าแล้วได้เนี่ย
<laughs>
จางแข็งจางขาว
โอ
โอ้
เงิน
้
โอ้เป็น
ตะกี้เป็นจิโกเนาะแล้วเป็นจีเจียมเลย
<laughs>
คนน่ะรถ รถฝึกมีโพเซ่บ่ได้
โอ
เอาอ่าที่เธอ้
มีรถเบนซ์
รถเบนซ์
อันนี้มันก็
ร้านขายรถหรู
อ๋อ
ธรรมดา
อันนี้นะขายรถมือสอง
แล้ว
รถมือสองรถ
D Auto
โอ้ฮอตพอชพุ่นน่ะ
โอ
อ่า
้
บ่แม่นของย่อยเด้อ
เอาอั่นรถ Porsche ซะนี่
บ่มัก
อันกามงกุฎ
สองพันที่
แพง เฟียสมันแพงราคามืออีก
ปานนั้น
เนาะ
เอได้ลูกประสุนมันซื้อรถเจ็ดสิบพันแลนด์โรเวอร์
อู
โอ้ปัวเที่ยวปัว
้
มือมือสองเด้หั้น
มันให้ก็มันยัง มือสอง
อืม
พู้นน่ะบ่ไหวบ่ไหว
ปัว ปัวมันน่ะนะเบิดหลายก่อนนะเอาออกมาพอสองเดือนเริ่มปัวเลยเด้
ส่ำได้คันใหม่ เกาะแน่นๆนะน้อง
ทางหน้านี่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
งาน
แล้วก็ทางเบื้องซ้ายหั้นแม่นรถอีเจ็ด
โอ้เมืองลาวก็มีอันมอเตอร์ไซค์รับจ้างพุ่นน่ะ
เก็บส่งอาหาร
ผ่านเมืองไทยพุ่นน่ะ
ส่งอาหาร
อืม
เอ่อ ออเดอร์ออนไลน์ก็ได้ หรือว่ามาจ่ายสด เวลาก็อาหารจะมาฮอดบ้าน
โอ้อันบ่กล้าขี่เลยรถไฟรับจ้าง
แนะนำ แนะนำบ่ต้องจ่ายออนไลน์
รถจักรรับจ้าง
อืม
ได้ขี่บ่
จ่ายเป็นเงินสด
จ่ายเป็นเงินสด
ส่วน
เพราะว่าเขาเจ้าสิอ่าส่งอาหารมาฮอดบ้านไว
คันผู้ชายก็สิขี่อยู่ดอกแต่ว่าผู้ใหญ่
แม่นโรบิก
เมืองลาวเดี๋ยวนี้มีไชน่า
เข้า
เริ่มเข้า
ทาวน์แล้ว
ไชน่าทาวน์เด้อ
Chinatown
ลาวไชน่าทาวน์ เขต เขต เอ่อ ใกล้ๆหนองด้วงเนาะ
ไปฮอดหั้นเราก็สิว่า
แม่น
อืม
你好你好
นี่เฮามา
เออสองฝั่งข้างเป็นภาษา
你好吗
อ่าสองฝั่ง
จีนเบิด
ไหว
สีเจียง
เป็นภาษาจีน อ่า บอกให้รู้รถบ้านเพิ่น
เจีย
อืม
เอ่อ ภาษาบ้านเพิ่นตัวใหญ่ๆเด้
บางร้านเนาะเพิ่นเอาไปเข้า Google แล้วแปลเป็นภาษาลาวหั้นนะ
อืม
เออ
เออพยัญชนะกับสระไปคนละทาง
ได้รถคันน้อยๆนั่นไหม
แล้วมันก็อ่านออก
เออเป็นตาแพงเว้ย
อืมรถคันทางหน้ากระบะน้อยค่ะ
เออ
อ๋อ สิ
แก้เครื่องคักแน่ผู้ดีงาม
อือฮึ
รถกระป๋องบ่ตะกี้เจ้าของ
กระบะน้อยก็นั่นรถกระป๋อง
คือรถของเล่นเนาะ
เออ
รถไฟฟ้าอันนี้ก็รถจีนนี่นะ
โอ้รถไฟฟ้าบ่แม่นมาจากจาก
อันนี้ก็รถไฟฟ้าอย่างนี้
อืม
จีน
อย่าได้เอื้อนรถกระป๋องคือ
มาได้จีน
เพิ่นดัดเอาเองเด้นี่น่ะ เบิ่งเห็นบ่อันนั้นบังแดดก็ได้
<laughs>
เออเออ
รถกระบะน้อยเนาะ
พอได้ส่งเครื่องได้หั้นน้อยๆนะ
โอ้ยอยากให้อีจ้อยเห็นไหมเนาะ
แม่น เด้เขาจะส่งเครื่องเห็นบ่
โอ
โอ
ส่งน้ำ
้
้นี่บ่ซื้อมาส่งเครื่องพอดี
ส่งใน
โอ้ยแต่
แต่เพิ่นหั้นบ่มีแว่นข้างหั้นติล่ะ
แต่ยังว่าบักน้อยๆนึงอยู่ข้างบ้านน่ะนะ
นี่นี่เห็นบ่ เพิ่นดัดเอาเองเด้อเบิ่งเด้อคักเด้อ
เบ้อ
คุณน่ะ
เออ
โอ้
ขา
อันนี้รถทัวร์
ขาเลยย่องใส่ทั้งๆอยู่ในน้อยๆนะ
เออ
เออ
ขี่แบบบ่มีญาตินี่
แล้วมันเราเย็นใจได้เห็นแล้วนะ
อือฮึ
พอรถเปิดหมด
Open air เนาะ
อือฮะ
ไชน่าทาวน์เพิ่นก็เอาใหญ่เด้อนี่เขาเจ้ามาซื้อเอา
โอ้เขาเจ้าก็เขียนป้ายจีนใส่หมดเนาะ
แม่น
ป้ายจีนปนลาวแปลว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันคนจีนอยู่เขตนี้
โดย
นี่อยากว่าร้อยพู้นเลยนี่นะ
เออ
คิดเบิ่งเนาะเราปล่อยให้คนจีนเข้ามาเนาะ
อ่า
บัดสุดท้ายเราได้เป็นลูกน้องจีน
อือฮึมันสิค่อยซึมซับไปซั้นแหละ
อืม
ซึมไปเทื่อละน้อย
ມັນໄປໝົດນະຈີນນະ
อืม
ຢູ່ອັນ
เอาละเตะในหมอเนาะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่นในหมอง
เออ
คันเว้าแบบซี้ก็บ่ถูกแหล้วเนาะคันเพิ่นบ่แจ้
แต่ แต่ว่าเลาเส้นใหญ่เลยเลาเส้นใหญ่ศาลยกฟ้อง
แม่น
อืม
เมืองจีนเนาะ
อืม
แท็กซี่
แหมนี่ก็ยังว่าแม่นแท็กซี่
เกียง
นะ
ใส่บลูทูธ
มันเป็น
หมายแท็กซี่ใส่จั่งสิรู้
อันน่ะช้อปปิ้งเนาะซังเจียง
อือฮึ
ซันซันเจียง
คุณ
ทางเจียง
มีแต่
เจียง
ไปเบิด
hotel เขา
เข้าไปในหั้นเบิดโตเลยว่าสั่งเกี้ยง
อ๋อสั่งจนเจียงเลย
ทางเจียง
เออ
บริษัทอิหยังนี่
สังเจียงต้องให้น้ำแบบอันนั้น
บริษัทกินสิง อ่า
เออ
น้ำลายฟงออกมันจึงไปถึงกันน้ำลายบ่ฟงแล้วแปลว่าเจ้า
ขาเข้าขาออก
พวกน้องบ่ถึงบ่ถึง
คุณน่ะมีแต่โรงแรมเขาน่ะเนาะ
อ่าป้าตะบักใหญ่เนาะ
อืม
บักงาม้
เข้าไปแล ว
โรงแรมอิหยังจังสีกัวจี
ก็มีแต่เขาแหล้วสิติดต่อกันมาเที่ยวเนาะพอเขา
แม่น
โรงแรม
นั่นพอโรงแรมก็
ของเขาเนาะ
จังสีกัวจี
ของเขาเนาะ
จังสีกัวจีหัวไทยกา
เบิ่งตลาดเขาซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาเป็นของจีน
สีจี
เฮามาบ่ได้หวะ
เจ้าจีเหมือกันเด้มันลาพามา
บ่ถ้าเฮาไปเลาะลงไปไปเลาะก็ได้คือกันแม่นบ่ล่ะ
ก็ได้ ตังค์มีไหม
ทางนี้ไหมแม่นละ
เงินน่ะมีไหม
ปิง
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เบิ่ง
ปิงกินสังเหมา
คุณน่ะป๊าดเบิ่งเขาสร้างน่ะ
ปิงกิงสังเหมา
มีแต่ตึกใหญ่ๆเด้อ
เขายังก่อขึ้น้เรื่อยๆอยู่ตัวน่ะ
โอ คุณน่ะ
อ่า
ปาติโต
ตายตาย
อันนี้ก็แม่น
แม่นบ่
ตาย
ของเขาเนี่ย
แม่นฉันจะสั่ง
แม่นเบิดนี่
เขาขี่อ้อม
มาเข้ามาในนี่แม่นคุ้ม
เมืองจีน
บาทหนึ่งก่อนเนาะ
เขาแล้วนะ
เออเอา
ขี่อ้อม
อ่า
เขียวเขียว
บาทหนึ่ง
อืม คุ้มเขาแล้วนะ
แม่น
เขาเข้ามาอยู่เลยเด้นี่นะ
อืม
ตัวนี้เด้มันใหม่นะตอนนั้น
เต็มเบิดเลย
โอ
นะ
โอ้
ต้นไม้เนาะ
คุณ
อ่า
ก็จะ
น่ะไหม้ปึ๊บ
ใหม่วังหนึ่งนี่เลยเนาะ
ปลูกไม้ ปลูกให้ได้งามเลย
ไหม้ปึ๊บ งามกว่าเก่า
ไม่งามกว่าเก่า
<laughs> โอ้สงสัยอันนั้น
เขาตั้งจูด
จูด
เนาะ
เออ จูด
จูดเอา
อืมจุดไรที่
อินซูลินแล้วก็นั่นนี่แปลง
แปลงใหม่งามกว่าเก่า
อือฮึ
เอายำมีคนสั่ง
เพราะส่วนหลายมันก็เป็นอย่างสั้นนะ
นี่
โอ้ขัด
อ่านมึงดูนี่ว่าจัง
พุ่นน่ะบ่พุ่นน่ะใส่เกือบแตะพุ่นเด้
จีนหลีลงทุน
อ
จีหลีจีหลีลงทุน
เออ
ศูนย์จำหน่าย
อ่า
โอ้
อัน
ยางรถ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี้พุ่นน่ะ
กันตะปู
จีนไทย
อืม
อืมอันนี้จีนไทย
พุ่นน่ะก็เจ้าเฮ็ดให้คักกว่าเก่าเด้อบัดนี้หลังจากไฟไหม้หลาย
อือฮึ
แต่ตลาดของเขาแฮ่งคัก
บักใหญ่ๆแล้วเนาะ
อืมไชน่าทาวน์
ยางรถกันตะปูเขามีฮอดยางรถกันตะปู
เหยียบปึ๊บดีดฟงดอง
<laughs>
รถคันนี้งามขนาด
โอ้
เออ
นี่นะ
มา
ปั่นปั่นหา
จ้า
ขี่มาแต่จีนพุ่น
เนาะ
รถเออ
โอ
ได้นี่
้
อ่า
รถเจ้าพ่อพุ่นนี่น่ะ
กะฮัมเมอร์แล้วนะ
อ่าเพราะว่ารถจีนอันน่ะอยู่แถวอเมริกาบ่ให้เอาเข้าเด้
รถเจ้าพอแล้วแนวนี้นะ
อืม
เฮาเฮาบ่เห็นรถแบบจังซี่ก็ยังว่ามาเห็นอยู่รถงามอยู่นี่
งามขนาดเนาะ อยู่แคนาดาบ่มีหยังซี้
รถอันนี้ก็งามเนี่ย
งามรถบ่มัก มักรถไปเมื่อกี้
มีสโมสรอาบน้ำอีก
อืม
โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่ ไอ้อุ่นกับบ่าวสุกไปนี่โอ้ขี้ไคบ่ยั้งเลยลง
<laughs> เอาถูให้ย่างคักว่าติ
ถูให้คัก
ถูนอกถูในว่าติ
บ่เหลือขี้ไคให้ให้เมียเห็นละ
โอ
โอ้อยากมาเด้สนะ
้ <laughs> เอามาปล่อยผู้หญิงไปย่างเลาะเนาะ
เอามาปล่อยไว้เนาะ
ยัง ยังมาถูกกี่ใครเด้ฮอนโมงแล้วมาเปล่าเด้อ
อ่าตลาดตลาดสด
ข้าวบ่ใส่แซ่บ
โอ้อันนี้มัน
โอ้คนนะ
บ่มีมะพร้าวเผา
ตลาดอันนั้น
โอ้บักพร้าวเผาบักพร้าวเผาเออนี่แซ่บ
ตัวน่ะตู้สุ อยากเด้มะพร้าวเผา
อ้าวเออ
เดี๋ยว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 
อ่าเดี๋ยวไปจอดรถก่อนเนาะ
ใส่เป้าเขาเจ้ามาตาดีแท้
ลงมันจอดกันเด้อ เป็นว่าป้อมคืออยากอยู่มะพร้าวเผา
โอเค
ยังได้กิน
บ่ได้สิพาทุกคนลงย่างเลาะได้บัดนี้ เอ้มะพร้าวมะพร้าว
แล้วมะพร้าว นี่มันมะพร้าวหอมบ่
โอ้
อ๋อ อันนี้ได้มะพร้าวเผาบ่ มีเด้อ นี่ถามเนาะมีมะพร้าว
นะมีมะพร้าวเผาบ่ด้วย ถามว่ามีเศษอยู่บ่ บ่ได้เผาที่
จังมา
บ่ได้เผาเขาแปลก
คือกรอบงาม
เบิ่งตลาด
กล้องงามคือ
ถาม
พวกเรากินด้วยกัน
โอ้เฮามาเบิ่งปิ้งว่าสุกว่าเบิ่งปิ้ง ห้องบ่ปิ้ง อ๋อปิ้งปลาปิ้งไส้กรอก ตัดเล็กเรียบร้อยปิ้งหมูอาหารสุด
ไอ้เบาสาวหน่อย อันยังเคยแกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้สดเด้อ
เอาไปเลย
อ่ะไปเบิ่งฟันก่อนนั่นก่อน ไปจะซื้อข้าว โอ้โห อยากซีมหยังเอาเลยบ่ เออบ่ต้องกินหลายต้องกินน้อยหน่อย บ่ให้เขาเจ้า อ่าปาดจักหน่วย
โอ้บ่ให้เราเจาะให้ว่ะ
อ่าจอดจักหน่วยเนาะ
เจาะวะ
เอ้าบ่เจาะสิกินแนวใด
อ่า เอากินเอาเอาจอกินสำหรับอยู่นี่ดอก
เออ เจาะเจาะให้แต่สาม
อืม
เออ จะกี่คนก็ได้
เออนี่ ถ้าอยากกินน้ำอ้อยสดเนี่ยอยู่บ้านทำแพง หน่วยนึงเท่าไหร่บักพร้าวนี่
เช้าห้า
เศร้า
สิบห้าพันกีบ
หน่วยละดอน
อ๋อ
ห้าสิบพัน นี่หน่วยละดอนเท่าเท่าดำเอาต้น
เศร้าห้าก็สี่หน่วยก็ซื้อ
แม่นวะ
นั่นนั่นแหละ
โอ้ก็ลุกขึ้นแล้วเนาะ
อันนี้
เออ
ก็มีแต่สองหน่วย
สี่หน่วยก็สี่หน่วยแสนหนึ่ง
อืมแม่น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 
มันงงบ่ฮู้ว่าใจเนี่ย
อยู่นี่ก็บัก หาน้ำอ้อย น้ำอ้อยเด้อน้ำอ้อยมะพร้าวก็มีคือกัน